สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาขอแนะนำวิธีการฝึกซ้อมสเกลยังไงให้คุ้มค่านะครับ ผมยกตัวอย่างใน G Major Scale อย่างเดียวก่อนนะครับ ก็ ลำดับแรกนะครับก็คือเราจะใช้นิ้วเป็นตัวกำหนดฟอร์มนะครับ ว่า จะเล่นสายอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือไม่จำเป็นต้องไล่หลายๆ octave นะครับ ก็คือไล่แค่ octave เดียวก็พอ เดี๋ยวเราค่อยมา เอามาต่อกันทีหลังก็ได้นะครับ แล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือไม่จำเป็นต้องไล่หลายๆสเกลให้ได้ภายในวันเดียวนะครับ ไม่จำเป็นต้องไล่ โหมดโน้นโหมดนี้ เอาแค่ Major Scale ง่ายๆก่อนนะครับ อยู่กับ สเกลนั้นๆให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้นะครับ อาจจะเป็นอาทิตย์เลยก็ได้ หรืออาจจะเป็นเดือนเลยก็ได้นะครับ โอเค แล้วข้อที่ 4 ก็คือลองหาทำนองในสเกลนั้นๆดูนะครับ โอเค อย่างแรกก่อนนะครับ ก็คือลองใช้นิ้วเป็นตัวกำหนดฟอร์มก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น G Major Scale นะครับ โอเค ผมจะเล่นแค่ octave เดียวก่อนนะครับ เป็นข้อที่ 2 กับข้อที่ 1 มารวมกันนะครับ ก็คือ สมมุติว่าผมเริ่มจากนิ้วชี้ก่อนนะครับ ก็คือฟอร์มนี้ครับ แค่นี้พอครับ เห็นไหมครับว่านิ้วชี้จะเป็นตัวกำหนดฟอร์มเอง ให้เราเล่นเป็น 3 note per string นะครับ เล่นแค่ 3 สายพอนะครับ แล้วก็ไล่กลับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วลองเปลี่ยนเป็นนิ้วกลางดูบ้าง เห็นไหมครับว่าได้ฟอร์มใหม่ขึ้นมาทันที ตอนแรกเราขยายมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ พออันที่ 2 นิ้วกลางเรามาเป็นแบบนี้แทน แค่ octave เดียวพอนะครับ เสร็จแล้วลองนิ้วนางดูไหมครับ นิ้วนาง เห็นไหมครับว่ามีสายเปล่าขึ้นมาทันที เนี่ยครับ นิ้วนางกับนิ้วก้อยจะใกล้ๆกันนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ ทีนี้พอเราไล่แค่ octave เดียวได้แล้วเงี้ย แล้วเราก็ ลองหาตำแหน่งของมันดูนะครับว่า ควรจะเล่นที่ฟอร์มไหนบ้าง ตะกี้เราเล่นที่สาย 6 ไปแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ลองเลื่อนไปทำที่สาย 5 ดูบ้างนะครับ เป็นอีกฟอร์มหนึ่งก็คือลองเป็นนิ้วชี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับลองเป็นนิ้วกลางที่สาย 5 ดู ลองเป็นนิ้วก้อยดูไหมครับ เนี่ยครับแล้วก็เสร็จแล้วลองไปสายที่ 4 ลองไปสาย 3 ดูนะครับว่ามีฟอร์มไหนบ้างอย่างสาย 4 ก็จะเป็น เห็นไหมครับใช้นิ้วเป็นตัวกำหนดเลยว่าเราจะเริ่มจากนิ้วไหนดี ซึ่งแต่ละนิ้วก็จะไม่เหมือนกันนะครับเสร็จแล้วลองไปสาย 3 ดูครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองฝึกจากชี้กลางนางก้อยดูนะครับโอเคพอเรา ลองไล่ดูแล้วแค่ octave เดียวนะครับทีนี้สิ่งที่สำคัญก็คือลองเอา เมโลดี้เพลงอะไรก็ได้ครับที่ชื่นชอบลองมาจับใส่ให้อยู่ในฟอร์มนั้นๆยกตัวอย่างเช่น ผมเล่น G Major Scale ฟอร์มนี้ใช่ไหมครับ ผมเอา Fly Me to the Moon มาแล้วกันก็คือ โอเคไล่ได้ฟอร์มนี้แล้วโอเคฟอร์มที่ 2 เป็นนิ้วกลางใช่ไหมครับ เอาเมโลดี้เดิมครับ นี่เห็นไหมครับต่อไปนิ้วนางดูไหมครับ นี่เห็นไหมครับโอเคลองไปสายที่ 4 ดูบ้างไหมครับ สาย 3 ดูบ้างไหมครับ ให้นิ้วเป็นตัวกำหนดฟอร์มแล้วก็เอามาจับกับทำนองที่เราชอบได้เลยครับเพลงอะไรก็ได้แล้วก็เสร็จแล้วพออยู่กับสเกลนั้นนานๆแล้วเราลองหาทำนองอะไรเงี้ยนานๆดูแล้วค่อยเปลี่ยนสเกลดูครับพอ G เสร็จแล้วไปคีย์ A บ้างไปคีย์ B บ้างไปคีย์ C บ้างแล้วก็ขยับไปทางแฟลตบ้างตัวนี้จะทำให้เราคุ้นเคยกับสเกลต่างๆได้ดีมากขึ้นนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นวิธีการเบื้องต้นก่อนนะครับสำหรับการฝึกสเกลอย่าเพิ่งไปเยอะมากจนเกินไปเดี๋ยวมันจะทำให้สมองเราสับสนนะครับเดี๋ยวไปโหมดบ้างเดี๋ยวไป Dorian เดี๋ยวไป harmonic เดี๋ยวไป melodic บ้างจริงๆรู้ได้เยอะๆก็ดีเหมือนกันแต่พยายามอยู่กับสิ่งที่เราต้องการที่จะเรียนรู้ให้นานๆก่อนนะครับยังไงลองไปฝึกดูนะครับสวัสดีครับ